Helper น้อย
Take off your shoe.
ตลอดนะคะ
เห็นแล้วลูกเห็นแล้ว
เดินมาเลยลูก
เด็กๆก็จะมาทำกิจกรรม
จัดให้ดูกึ่ง
น้ำผลไม้ปั่นกันนะคะ
หันหน้าไปก่อนนะคะ หันหน้าไปก่อนนะคะ
อ๋อเขาจะเต้นไง
เลี้ยงลิงลพบุรี
น้องทามหันหน้าไปก่อนลูกอ่า
เออ
Three. Good morning, parents. Uh, today we're going to be making a. Okay, we're going to sing a little song. If you're happy and you know it, clap your hands. Okay.
ฟังเสียง teacher ด้วย
โยกแรงๆเลยนะจ๊ะฮึบฮึบนี่
เอาเต้นให้ดูหน่อย บอกให้โยกแรงๆอ่ะโอ้
เบา
เออ โยกแรงๆหน่อย เออโอ้ยดูต้นไผ่สิ
เต็มที่เลยนะต้น
อุ้ย อ่ะ
แรงๆเลย
เต้นให้ดูหน่อยมันอยู่ที่บ้านนะลูก
กวินเต้นเลย
กวิน อ้าว เร็ว Clap your hand.
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands.
ยิ้มหน่อย
Happy and you know it, stomp your feet.
เอ้ย
Happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, shout hooray. If you're happy and you know it, shout hooray. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, shout hooray. If you're happy and you know it, two or three. If you're happy and you know it, two or three. If you're happy and you know it.
Because I have learned to look deeply. Whenever I walk, I feel happy. Whenever I sit, I feel happy. Whenever I rest, I feel happy. Because I have learned to look deeply.
ไปทางเดียวกันลูก นี่เห็นไหมเพื่อนบอกแล้วยกขาอย่างนี้ ใครยกอย่างนี้ลูก
ไรที่ฉัน
ขาขา
รู้สึกแสนดีเมื่อไรได้สัมผัสรู้สึกแสนดี
เก่งมาก
เมื่อไรได้สัมผัสรู้สึกแสนดีเพราะฉันได้รู้ว่ามองลึกแล้วดี
เยี่ยม
เมื่อไรที่ฉันเดินรู้สึกแสนดีเมื่อไรที่ฉันนั่งรู้สึกแสนดีเมื่อไรที่ฉันรู้สึกแสนดีเพราะฉันได้รู้ว่ามองลึกแล้วดี
ต่อไปเป็นเพลงใบไม้ต้นเดียว
We are the leaf of one tree. We are the leaf of one tree. The time has come for all to live as one. We are the leaf of one tree.
We are the wave of one sea. We are the wave of one sea. The time has come for all to live as one. We are the wave of one sea.
We are the star of one sky. We are the star of one sky. The time has come for all to live as one. We are the star of one sky. เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน
ต้นไผ่ทำดีๆลูก
เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือ
ร้องเพลงด้วยลูก
ใบไม้ต้นเดียวกัน
เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน
ใจเย็นๆโคบอกต้นไผ่ทำดีๆ
ทำผมดีๆหน่อย
เยี่ยมมาก
ขอเสียงปรบมือให้กับลูกๆของเราค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยว พักผ่อนก่อนดีไหมคะ ที่จะยกมาไว้ที่โต๊ะด้านข้างได้เลยนะคะ เราจะจัดเตรียมอย่างนั้นคุณลองถามว่าเราทานแบบที่เป็นบล็อกอะค่ะ จ้า please มอบให้เลยนะคะ
เอาเอาเอาหลอด อ่ะเด็กๆได้ได้น้ำไปแล้วก็เอาหลอดไปดื่มนะคะ ดูลูกค้านะ อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่ปั่นนะคะ
อร่อย
อร่อยสิไม่ใช่ฝีมือแม่เลย หนูกินไข่เจียวแม่บ้างสิลูก ต้นไผ่กินอะไรครับลูก
เอาล่ะวันนี้ teacher นกจะ
ข้าวปั้นรสชาติอะไร
ขอความ
ทูน่า
ช่วยเหลือจากลูกๆนะคะ
ทูน่าใช่ไหมลูกว่าไงครับ
ให้ลูกๆเนี่ยจูงคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ยังไม่มีอาหารในใน
กาวิน
มาทานวันนี้นะคะ จูงไปตักได้เลยนะคะ ช่วยกันตอบมีอะไรบ้างนะคะอ่ะมีอะไรบ้าง สมมุติว่ามีมีมีเครื่องปั่นละ เราจะใส่อะไรไปอันดับที่หนึ่ง ใส่น้ำตาลหรือน้ำเชื่อมนะคะอ่าถูกต้องถูกต้องไหมคะเพื่อนๆถูกต้องอ่าใส่น้ำเชื่อมแล้วนะ โอ้คุณคุณ ใส่อะไรลงไปอยู่ของ ใส่อะไรอีกคะน้ำเชื่อมแล้วอ่าใส่อะไรอีกคะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ถ้าเราเลือกใช่ไหมคะถูกต้องไหมคะ ถูกต้องเราอาจจะใส่มากกว่าสตรอเบอรี่ก็ได้นะคะ อ่ะ คุณกวินคะน้องกวินคะ มีอะไรนะเมื่อกี้ใส่อะไรนะน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่แล้วใส่อะไรคะ อะไรนะคะ
เกลือ
ใส่เกลือถูกต้องไหมคะ ถูกต้องแล้วถ้าไม่ใส่เกลือเราจะใส่อะไรแทน มีมีคนกระซิบมีคนกระซิบใส่เกลือเนาะเพื่อให้มีรสชาติเค็มใช่ไหมคะอ๋อเยี่ยมมากเลยนะคะอ่ะนิกะคะ กลุ่มที่
ยิ้มหวาน ถอยลงไปหน่อยถอยลงไปหน่อย
กลุ่มที่สองค่ะ ตัวแทนกลุ่มที่สองเรียนพูดมาตรงนี้ พูดมาตรงนี้อะไรอีกคะ
ใส่แก้ว
ใส่แก้วแล้วก็ใส่หลอดอ่ะอาโปว่ายังไงคะ
ใส่ ใส่แก้ว